กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะ G Herb นะฮะยาสีฟันสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าคนที่ใช้ปากทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่เราต้องการอะไรที่มันพิเศษมากกว่ายาสีฟันทั่วไปนะคะคุณก็ต้องใช้ G Herb นี่แหละค่ะมันเอาอยู่ค่ะนะคะ
ครับ อ่า
ยี่ห้ออื่นก็ระดับหนึ่งแต่ G Herb นี่มันเต็มร้อยค่ะ
อืม
จัดโปรค่ะวันนี้ค่ะ
หนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนครับ หลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นเลยจัดไปเลยคุณผู้ชมนะครับ ซื้อ ห้า หลอดราคาเดิมพันกว่าบาทไม่ขายครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น สนใจครับ นี่เลยส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม สามสิบ บาทนะครับ โทรเลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างกับยาสีฟัน G Herb ขึ้นแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับช่วงแรกที่เราพูดกันไปว่ามีนะฮะดารานะครับพระเอก
พระเอก พระเอก
ซีรีส์วายเนาะเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ตอนนี้หลายช่องหลายสื่อก็ได้มีการโพสต์แล้วนะครับขึ้นหน้ากันคือหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์นะฮะแน่นอนว่านะครับงานนี้แฟนคลับบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจเผยคลิปหนุ่มไบร์ทกับอภิรักษ์
อืม ค่ะ อืม
ซี อี โอ Forex ทรี ดี เนี่ยรู้จักกันมานานแล้วด้วยนะครับ
ใช่
ล่าสุดครับเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ออกมาโพสต์คลิปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับขณะอภิรักษ์นะฮะก็เป็น ซี อี โอ Forex ทรี ดี กำลังนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์นะฮะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ
อืม
ไอคนซ้ายอะหล่อๆหนีคดีนะ
ใช่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นพระเอกดังนะฮะ
อภิรักษ์ตอนนั้นยังยังผอมเนาะ
ระดับนะฮะซุปตาแล้วก็เป็นคู่จิ้นซีรีส์วายพร้อมเผยข้อความแบบนี้ว่าที่เราเห็นกันในคลิปนะคุณผู้ชมครับซ้ายสุดคือนิโก้หรือว่านิโคที่เราพูดกันเป็นผู้บริหาร
นี่กล้อง
Forex ทรี ดี ตอนนี้สถานะนะครับหลบหนีหมายจับอยู่ที่ออสเตรเลียออสเตรียนะครับ
อ๋อเตีย
ออสเตรียนะฮะคนกลางแน่นอนว่าตอนนี้นะครับคืออภิรักษ์นั่นเองครับสถานะคือนอนคุกนะครับแล้วก็ขวาสุดไบร์ทวชิรวิทย์ครับ
ยังเด็กอยู่เลยนะน้องไบร์ทเนาะตอนนั้นเนาะ
เอ่อ ดาราช่องดัง จี เอ็ม เอ็ม นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับคราวนี้เองนะครับคุณผู้ชมวิดีโอที่ถูกโพสต์ใน YouTube ของ ซี อี โอ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นั่นนะครับก็ ซี อี โอ เริ่มเทรด Forex ช่วงปลายปี สองพันสิบสี่ แล้วก็มาระดมทุนตั้งบริษัท Forex ทรี ดี นะในนามนะครับในนามของ อาร์ เอ็ม เอส ครับ Familia นะครับในปี สองพันสิบห้า หนุ่มไบรท์เองจะอยู่ในเฟรมกับ ซี อี โอ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะฮะแล้วก็ไปงานเลี้ยงบริษัท
ยังเป็นเด็กอยู่เลยดูสิเป็นเด็ก
อืม หรือแม้แต่โชว์รูมรถ
อภิรักษ์ก็ยังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
ก็ไปร่วมเฟรมด้วยกัน
สาม สาม คุณผู้ชมอย่างงู้อย่างงู้อย่างงู้อย่าเพิ่งอ่านนะสามคนนี่รอหมดเลยนะเนี่ย
อืม
เออ
อ่ะให้อ่านต่ออย่างต่อ
อ่านได้เลย
อ่ะคราวนี้นะครับงานนี้เองเนี่ยแต่ยังไม่มีชื่อไบร์ทเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทอะไรของ ซี อี โอ เลยนะตอนนั้นนะคืออาจจะเป็นแค่เพื่อนกันหรือเปล่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ว่าหวังให้เป็นอย่างนั้น
เออนะครับแล้วก็ไม่มีรูปรับของไม่มีรูปนั่งทำงานไม่มีเมลของไบรท์ในเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเลยนะครับแน่นอนว่างานนี้เองเนี่ยความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นของนิโก้หรือนิโค นะครับตอนนี้สถานะอยู่ที่ออสเตรียนะครับหรือว่าจะเป็นคุณอภิรักษ์ ซีอี
ค่ะ
โอ ที่โดนจับไปแล้วหนุ่มไบร์ทจะมีความสัมพันธ์อย่างไรนะครับซึ่งนะครับในเพจเองเนี่ยรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ก็บอกว่าผมยกตัวอย่างแล้วกันเคสหนึ่ง ซี อี โอ เนี่ยไปเช่าบ้านแถวรัชดา มีเงินโอนเข้านายหน้านายหน้ายังโดน ดี เอส ไอ เรียกไปสอบเลย
ค่ะ
ดี เอส ไอ จะตั้งต้นนะฮะจากเส้นทางนะครับทางการเงินก่อนครับไม่ใช่รูปจาก ไอ จี แบบนักสืบโซเชียลแต่ผมว่าสำหรับไบร์ทถ้าโดน ดี เอส ไอ เรียกไปสอบจริงแกน่าจะรอดนะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไป
ใช่ นะคะลูกนะค่อยๆดูกันพี่ก็ไม่อยากให้เขาอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อืม อืม อืม
อืมคิดว่านะ
ครับ
คงจะเป็นแค่เพื่อนเฉยๆแหละ
อืม
เรามองในแง่ดีกันก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือก็นักข่าวมัน สัมภาษณ์นักข่าวนักข่าวเขาบอกว่าเรียกคนนึง
อืม
เราก็เลยโทรไปถามว่าเรียกใครเขาก็บอกว่าไบรท์แต่เราก็ไม่กล้ากล้ากล้าเขียนชื่อน้องเพราะว่า
อืม อืม
เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบน้องเขาทั้งสองคนนะคะแต่วินไม่เกี่ยวนะคะเออแล้วเราแล้วเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ว่าอ๋อมันมันก็มี
อือหือ ส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นรูป
เป็นรูปเยอะไม่ใช่รูปเดียวไอ้นั้นรูปเนี่ยรูปเนี่ยแค่บางส่วนมันมีอีกหลายรูปแต่เราก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกเออนะคะ
อืม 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 ครับก็อยากให้เป็น
อืม อย่าให้เป็นน้องแล้วกันเออน้องอย่าไปเกี่ยวข้องก็คือแค่เป็นเพื่อนเพื่อนเฉยๆก็พอ
ตามที่เราคิดเอออย่า เนาะเป็นเพื่อนก็ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเราก็ไม่ต้องตกอกตกใจกันฉะนั้นก็
ใช่ค่ะ
ใจเย็นส่วนเรื่องของ ดี เอส ไอ เรียกไปสอบก็เป็นตามขั้นตอนของเขาถ้าเราไม่ผิดยังไงเราก็ไม่ผิดอยู่ดีนะเออแล้วก็อธิบายไป
แล้วก็อธิบายไปนะลูกนะว่าเราไปงานวันเกิดเขาไปทำอะไร
เออ
นะคะเพราะว่า
แต่ทุกคนมันก็มีสิทธิ์ไปได้ไหมอ่ะ
อ๋อแต่ว่าที่ไปทั้งหมดโดนรวบหมดเลยนะ
ก็อาจจะเป็นแบบเป็นก็เป็นเพื่อน
เพราะที่ไปทั้งหมดไปทั้งหมดนี้คืออ่าตอนนี้อยู่ลาดยาววิลเลจบางขวางเรสซิเดนต์อยู่พูลวิลล่า
เออ เออ เออแต่จริงๆอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันนั่นแหละ
นะคะ ก็คงจะเป็นแค่เพื่อนกันนั่นแหละเราก็มองในแง่มุมที่ดีนะคะเราก็ไม่ได้อยากจะไปปักปลำน้องเขาเพราะว่า
เออเอาตามนั้น ใช่ใช่ จริงแล้วก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นด้วยอ่ะ
เราก็ไม่อยากให้เป็นด้วยเพราะว่าน้องน้องเขาเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่พี่เต๋าเนี่ยชื่นชอบนะคะแล้วเขาเป็นเด็กน่ารักนะคะ
อืม ครับ โอเคนะครับก็
อืม
งานนี้เองก็อย่างที่เพจนะครับรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สาม ดี นะบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงถ้าโดน ดี เอส ไอ เรียกไปสอบจริงอะโดนเรียกไปอยู่แล้วแต่ความน่าจะเป็นการรอดรอดในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะสูงเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
อ่ะเราเราก็ให้ให้ให้อะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า
อย่าตื่นตระหนก
ไม่เราก็ตัวเราเองก็ไปไปไปบอกว่าจะรอดไม่รอดนะไม่รู้
เออ
เราไม่รู้เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสอบกันเองนะคะเรา
อืมเดี๋ยวก็จะรู้เอง
เราก็เดี๋ยวเรารู้เองว่าตกลงเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ
ครับ
เออนะคะ
ครับเอาคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าครับซื้อสดสามสิบล้านกันไปเลยทีเดียวนะฮะซื้อรถใหม่เลยถอยรถ
ซื้ออะไรคะสามสิบล้าน
Lamborghini นะครับทำฮือฮาสำหรับ พี เค ปิยวัฒน์นั่นเองนะครับ
อ๋อเขารวย
เอ่ออันนี้จะโดนสอบไหมไม่โดนนะ
ไม่โดนพีเคเขาบ้านเขามีตังค์
งานนี้ครับพิธีกรแล้วก็ดีเจชื่อดังอย่าง พี เค ครับนะฮะแน่นอนว่าออกมาโพสต์ภาพโชว์รถหรูซุปเปอร์คาร์ Lamborghini นะครับรุ่น Gallardo นะครับ แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์สี่
รุ่นอะไรนะคะ
Gallardo
เก่ากับอะไรนะ เกา
กาลากาลาไม่ใช่เกา
อ๋อนึกว่าเกากระดอตกใจอ๋ออ๋อเกาอะไรนะ
เออ <laughs> กาลาดอก
กาลาดออ๋อ
เออ
ขอโทษนะคะดิฉันพอดีไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกรถพวกนี้เพราะดิฉันเป็นกระเทยฉันไม่รู้จริงๆ
นี่นี่นี่คันนี้คันสีขาวครับ ราคาเปิดตัวเหยียบเนี่ยสามสิบล้านเลยนะครับ
สามสิบล้านบาทขาดตัว
เออพร้อมกับนะครับตัวเองนี่เป็นภาพที่เขาได้ยืนโพสท่าเท่ๆคูลๆลงใน ไอ จี ส่วนตัวของ ดี เจ พี เค ครับและเขียนแคปชั่นว่ารักคันนี้นะพูดจริงจ่ายสดหมดขับดีมากๆดิบๆขับสี่เกาะเวอร์นะฮะ
ค่ะ อืม พีเคเขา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 มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ก่อนจะมี
อืม
เขามีมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วบ้านเขารวยเขาเป็นเด็กมาจากอเมริกา
ครับ อืมงานนี้ครับ พี เค ก็โพสต์แชร์ภาพออกไปครับด้านภรรยาคนสวยอย่างโยเกิร์ตเองครับก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าคอมเมนต์ว่า nice one ครับตามด้วยเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็แซวกันเลยฮือฮาเข้ามาคอมเมนต์แบบรัวๆว่ารถหรูคันนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าซื้อเงินสดไงที่ฮือฮากันไงซึ่งก็มีดีเจ
อ๋อเขาเก็บตังค์บ้านเขามีตังค์
มีดีเจเพชรจ้าเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยนะฮะดีเจเพชรจ้านี่ก็สายซุปเปอร์คาร์นะนะฮะ
เมื่อก่อนขับเมื่อก่อนก็เมื่อก่อนก็ไอเพชรมันก็ขับรถธรรมดาพวกนี้ก็เริ่มจากรถญี่ปุ่นกันทั้งนั้นแหละยกเว้น
อืม ครับ
พีเค
เออ
นะ พี เค เขาเริ่มจากรถเฟอร์รารี่เลยพี่เต๋าจำได้สมัยก่อนน่ะ
ครับ
นะคะอืมก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
อืม สดสด
ค่ะนะคะ
สามสิบล้านโอ้โห
สามสิบล้านบาทขาดตัวในสภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้ออย่างนี้อิจฉา พี เค นะคะเอ
<laughs> อยากมีบ้าง
อ ไม่เอา
<laughs> ทำไมอ่ะ
ชอบไม่ใช่สไตล์ฉันฉันไม่ชอบ
อุ้ยแต่ถ้าสามสิบล้านนี้ภาษีก็เยอะไหมถ้าพูดถึงอันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะอมอยากสอบถามก็จะต้องเยอะเป็นธรรมดาเนาะ
เยอะก็โดนภาษีอ่วมนั่นแหละเออเพราะว่าพวกนี้เขาก็ต้องทำอะไรที่มันถูกต้องนะคะ
อืมนะฮะ ครับ
คนมีเงินน่ะเขาทำอะไรได้หมดแหละเออ
อืม
ถ้าคนอย่างพวกเราก็ใช้รถธรรมดาทั่วไปก็พอแล้วเพราะว่า
ครับ
รถเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์เนี่ย
อืม อืม
เวลาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่ากรุงเทพบ้านเราเนี่ยมันไอ้นี่ไงน้ำท่วม
อืม เออเป็นพื้นที่ต่ำ
เออพื้นพื้นที่ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเออแอ่งกระทะ
เป็นแอ่งกระทะเลย
ก็ลำบา
<laughs> เออจะขี่ถ้าน้ำฝนตกเยอะๆนี่ขี่ไม่ได้นะ
ก โอ้ยลำบากค่ะไปต่างจังหวัดก็ลำบากไปไหนก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขับแบบสบายๆของเราดีกว่าเอาไม่ลำบากสบายใจ
เออ ครับ
นะคะ
แล้วก็สบายกระเป๋า
สบายกระเป๋าด้วยนะคะผ่อนไม่ต้องเยอะนะ
เออ
แล้วใครมีกำลังก็ซื้อกันไปไม่ว่ากันบางคนชอบเขาก็มีกำลังซื้อ
เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกัน
ก็ก็ซื้อเขาก็ไม่ว่ากันบางคนก็ชอบเราก็ว่าเขาไม่ได้นะเราไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขาชอบ
อ่า จริงจริงจะไปว่าเขาเวอร์ไปอะไรก็ไม่ได้นะ
เขาชอบ
ก็เขามีเงินนะ
เขามีเงินเขาก็ว่าเขาไม่ได้
<laughs> เขามีเงินอ่ะเขาจะซื้ออะไรก็ได้มะ
วันไหนที่เขาถูกยึดเราก็หัวเราะแค่นั้นแหละ
เขาจะถูกยึดทำไมอ่ะ
ไม่บางคนไง
อ๋อ
บางคนก็เวอร์ไง
อืม
ก็อยากจะอวดร่ำอวดรวย
ผ่อนไม่ไหวเงี้ยเหรอ
มี
อื
บางคนเขาก็อวดร่ำอวดรวยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ม แต่อย่างพีเคนี่รวยจริง
เขารวยมาตั้งนานแล้วเขามีมาตั้งแต่สมัยเขาอุ้ยตั้งแต่สมัย
อืม
พี เค ยังไม่ได้ ยังไม่ดังเขาขับเฟอร์รารี่มาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
นะเออเป็นเรื่องปกติเอ๊ะทำไมไอจีฉันเล่นไม่ได้วะ
ครับ ครับ แม่ต้องลบแอปแล้วโหลดใหม่แล้วล่ะ
ลบแอปคืออะไรวะ
ก็ลบมันไปเลยแล้วก็โหลดใหม่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ลบลบแอปของฉันเลยเหรอ
เออลบ
แล้วมันจะหายหมดไหมอ่ะ
ไม่หายก็แม่ก็เข้าระบบใหม่ไปสิเหมือนไม่ออกจากระบบ
เหรอ
Facebook อ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ่ะนะคะ
อ้าวเดี๋ยวพักเบรกก่อนนะฮะ
อ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ G Herb ค่ะ
ครับใครที่มีปัญหาครับกลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนนะฮะหรือจะเป็นคราบเหลืองคราบชากาแฟ หรือว่าคนที่ชอบสูบบุหรี่เยอะๆนะครับ สามารถใช้ได้ทุกปัญหาในช่องปากเคลียร์ด้วยยาสีฟัน G Herb ได้เลยนะครับหนึ่งหลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนครับ หลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อ ห้า หลอดราคาเดิมเนี่ยพันกว่าบาทไม่ขายครับ วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ได้เลยครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ